Intro เราแบบมามามาถึงเดือน มาถึงเดือนฮาโลวีนก็ต้องเล่นเกมสยองขวัญป่ะทุกคนเออ กับเกมผีทุกคน เรา เราแบบเราเป็นเซียนอยู่แล้วป่ะเออเราเราเซียนเกมผีแล้วป่ะเพราะงั้นบ้าคลั่งใช่ไหมเราเรียกบ้าคลั่งอยู่แล้วเนาะเออเมื่อกี้เห็นกดผิดไหมครับเห็นกดอะไรยากๆแบบป้า ผมผมกดบ้าคลั่งจริงๆนะเมื่อกี้ ผมว่าผมกดบ้าคลั่งนะเออ เนื้อหาเป็น outlast เต็มไปด้วยความรุนแรงเลือดและเนื้อหาทางเพศและความเหยียดหยามไม่เหมาะสำหรับผู้ผู้มีต่ำกว่าสิบแปดปีคุณได้รับบทเป็นไหมนักข่าวผู้มีนิสัยชอบสืบสวนเรื่องราวสยองขวัญแบบเจาะลึกด้วยความชอบด้วยความชอบในการในการขุดค้นข้อมูลที่นักข่าวคนอื่นเขาไม่กล้าทำคุณจะได้ค้นหาความลับอันดำมืด
A few moments later.
อันนี้ใช่ไหม โอ้ โอ้ กลับได้ไหมกลับได้ไหมกลับได้ไหมกลับกลับกลับได้ไหม เอ้ย ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอก อืม โอ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมมันรู้สึก มันรู้สึกแบบตุบตับตุบตับตุบตับมันไงไม่ถูกอะร้อนหลังอะวะ ต้องนานทำไมไม่เปิดต้องนานมาทำไมไม่เปิดฮะโอ้ยอันนี้ก็สว่างเกิน แสบตา ต้องนานแล้วไม่เปิดเรามาแล้วเปิดคืออะไรใครเปิดฮะผมไปเตะปลั๊กเหรอไหนดูซิมีปลั๊กไหมแถวเนี้ยหึ หึ เราเปิดลิ้นชักได้ไหม ไม่ได้ฮะ ตกใจ ตกใจ เออ เออ ดุ้งเลย ไม่น่าวิ่งตลอดแต่อันเนี้ย ผมว่ายังไงก็จำไอ้หมอเนี่ย ผมว่ายังไงมันก็จำผม นี่จ้องเลยมาดิ เอา เอาผิดพลาดเนี่ยไม่จำ เออ เออเออดูดูอะไรกันล่ะครับผม เฮ้ยเราบิ้วบิ้วอะไรบิ้วอะไรทำอยู่ดีเพลงบิ้ว ทำไมอยู่ดีเพลงบิ้ว มีอะไร มีเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไร อ๋อ บิ้วอะไรอ่ะ เออขอขอผ่านหน่อยนะฮะ มองอะไรอ่ะ เฮ้ยเอาคีย์การ์ด โอเคได้คีย์การ์ดแล้วเข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว อืม เอ่อขอผ่านหน่อยนะฮะ ขอขอผ่านหน่อยนะครับ เออ ระแวงมากกว่าที่จะลุกมาซะอีก <laughs> จริง เอ่อ ขากลับผมว่าโดน ขามาไม่โดนขากลับนี่แหละโดน เพื่อนเอ้ยรู้ทันรู้ทัน เอามันออกไปได้โปรดหมอตายไปแล้วเอามันออกไปที ไปดีกว่า นี่มีได้เก็บไหม เก็บมือซ้ายเวอร์ชัน โอ้ย <laughs> อ่ะ มีที่ซ่อนแบบนี้ มีที่ซ่อนแบบนี้หมายความว่ายังไงกัน อ่าหมายความว่ายังไงกัน มันรู้สึกได้แค่อย่างเดียวเท่านั้น เอาเอาเฮ้ยเฮ้ยอย่าสับที่มองไม่เห็น อะไร เสียงอะไรเสียงอะไรไม่รู้เข้าก็สอดก่อน อืมอืม อืม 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 อะไร หมูป่าของฉันหน่อยเออ โอ้ เออ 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 เออโอเคตรงนี้มีตู้จำไว้ทุกคน เออ เออผมผมไม่ผมแค่ผ่านทางมาเฉยฮะผมไม่เห็นอะไรนะครับผม ผมไม่ไม่เห็นอะไรครับผม ฉันอยากอยู่เงียบโอโอเคครับผมโอเค ตาตาตาสบายเลยครับ ตาตาตาสบายเลยครับผมไม่ยุ่งครับโอเคฮะ เปิดได้ไหมอ่ะ โอ้ย ว้าวว้าวอันนี้ไม่ดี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 ฮึบฮึบเข้ามับ เออมันก็คงจะหน้าด้านเกินไปเนาะอย่างเงี้ยโอ้ โอ้ โอ้ เออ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  โอ้ยโอ้โห แล้วเขาวิ่งตามเราเร็วเกินหรือเปล่าวะเออ เอ้ยเดี๋ยว แล้วเขาวิ่งเร็วจังอะ ฮึบ โอ้ อ่ะขอโทษครับขอโทษครับ โอ้โหนี่ก็ตีเร็วเกินพี่วิ่งเร็วเกินหรือเปล่า อืมอ่ะมาอีกรอบมา มาอีกรอบ โอ้ยโอ้ย โอเคโอเคไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อันนี้ไม่น่าหันไปที่อื่นก็ได้อะ อืม เออ เอออันนี้อะอันนี้ได้ไหมทันไหม โอเคขอโทษครับ แล้วพี่ก็วิ่งเร็วจังอะโอ้ย โอ้ย เดี๋ยว ใจเย็น เราคุยกันได้ พี่เราคุยกันได้เราคนบ้านเดียวกันผมอยู่บ้านเดียวกับพี่นะ เราอยู่บ้านเดียวกันนะ หันแล้วแหละรอบนี้ต้องหันแล้ว โอ้ย โอเค โอเค ทอมแอนเจอรี่จริงทอมแอนเจอรี่สุดๆเมื่อกี้ เออสองต่อคนนี้เดียวเหรอแต่ตอนนี้ตอนนี้ เราหลงระเริงแล้วล่ะใช่ ลิ้นและตับของเขาเป็นของนาย ของฉัน ไม่ไม่ของผม ไม่ต้องมายุ่งของผม เออแล้วแบบ มีทางผมไปทางเดียวเองอะผมต้องไปทางนั้นจริงเหรอได้เหรอ อ๋อออกทางนี้โอเค ประตูนี้เปิดได้ไหมอะผมจะโดนไหมอะถ้าผมเปิดประตูเนี้ย เออ เออรู้สึกว่าไม่น่าเปิดประตูนี้เท่าไหร่ เออเออผมว่าผมไม่ไปดีกว่า โอ้ยโอเค เขาไม่เห็นผมจริงอะ ได้ใช่ไหมมันได้ใช่ไหมทุกคน ไปแล้ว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 ไม่เห็นหรอกไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ขึ้นได้ไหมเนี่ย อ๋อเราไปข้างหน้าต่อ ต้องขึ้นเท่านั้นเหรอ อืม เออเอาไปไหนแล้วอะ เออ โอเคขอเข้าไปเช็คก่อนเปิดไม่ได้ผมว่านี่เอาเปิดได้แฮะ สำรวจสำรวจก่อนสำรวจก่อนเผื่อได้ของเผื่อได้ของ ทุกอย่างจำเป็นหมดฮะตอนนี้ มีไหมมี มีนี่ให้กดกดทำไม เดี๋ยวยังไม่กดยังไม่กด ผมจะยังไม่กดอะไรสุ่มสี่สุ่มห้า ขอเช็คก่อนขอเช็คท่าหนีทีไล่ก่อนเดี๋ยวเราต้องจูกแน่เลยถ้าเรากดแล้วอ่ะมันน่าจะแบบมาให้เราจูกแน่เลยทุกคน อืม กดปั๊บแล้ววิ่ง ปึ๊บไปโก้ ไม่รู้ผมว่ามา ผมไปก่อน เอ้าโหเปิดทางนี้ไม่ได้ เอ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาโอ้ยตรงนี้เหรอไม่เห็นไม่เห็นโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยไปไปเอาเดี๋ยว เอ้ยเออเออ ทำไมไม่ยอมขึ้นให้อ่ะ ทำไมไม่ยอมขึ้นให้อ่ะ ทำไมเมื่อกี้มันไม่ยอมขึ้นให้ อืม ผมไม่เปิดเหรอยังไม่เปิดเหรอ โอ้เอาหัว เออ เออเออ ที่ไหนเนี่ย เอ๊ หยิบกล้องมาก่อนหยิบกล้องมาก่อนหยิบกล้องมาก่อนไม่มีกล้องเรามองเลยไม่เห็น โอ้ย เดี๋ยว จิตวิทยานักข่าวขอถ่ายแป๊บนึง ขอถ่ายแป๊บนึงจิตวิทยานักข่าว โอ้มองอะไรไม่เห็นเลยเออ ที่ไหนเนี่ย ผมต้องไปไหน เอออะไร ชิบหายละผมว่ามันมา ผมว่ามันมาฮึบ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 ผมว่ามันมาผมว่ามันมาผมว่ามันมาแน่ ไม่มีใครอยู่ ไม่มีใครอยู่ครับผม ไม่มีใครอยู่ครับ อะไรอ่ะ ทำไมเสียงใกล้จังแต่มองไม่เห็นเลยเลย มับ <laughs> มับก่อนเลย เข้าก่อนเลย ไกลมากไกลมาก โอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ค่อยๆเดินตามหลัง ค่อยๆเดินตามค่อยๆเดินตาม ทางออกทางนู้นแหละเขาออกซ้ายเอ้ยเขาออกขวาใช่ไหมเราไปซ้ายทุกคน ค่อยๆย่องค่อยๆย่อง แบตจะเพิ่งหมดนะ แบตจะเพิ่งหมดนะ ห้องนี้เปิดได้ไหมอ่ะ มับซ่อนก่อน พอดีนะผมกดซ่อนก่อน เดินตามเหมือนรู้อ่ะเออ มองเห็นใช่ไหมผมว่าคุณมองเห็น แบตก็จะหมด ชิบหายแล้ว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 มับ มับ เฮ้ยเฮ้ย โอเคยังอยู่ข้างล่างอยู่ นี่นี่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวก็มาพังประตูเดี๋ยวก็มาพังประตูหน้า เนี่ย เออ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันโลมันโลมันเห็นมันเห็นมันโลมันเห็นมันโลมันเห็นมันโลมันเห็นโอ้โอ้ไปแล้วไปอยู่แล้ว อันนี้ใช่ไหม อันนี้โอเคแทรกตัวแทรกไปอะไรไม่ได้ไม่รู้ไม่รู้เดี๋ยว เฮ้ย โอเคโอเคโอเคนี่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  ว้า เผลอเผลอเผลอใส่แบตเลยเมื่อกี้ เฮียอะไรเนี่ยใครเนี่ยไม่รู้อย่ายุ่งกับผมอย่ายุ่งกับผม เออไปไม่ได้ด้วย โอเคโอเคไปได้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  ว้า มันอะไรปล่อยอ่ะ อืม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  เดี๋ยวที่ไหนเนี่ย อะไรอะไรบิวอะไรบิวอะไร อะไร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 อย่ากินเนื้อเนื้ออะไรไม่รู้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 ไปเร็วไปก่อนไปก่อนไปก่อนไม่เนื้อไม่ใช่เนื้อผมไม่ใช่เนื้อผมไม่ใช่เนื้อผม เออเปิดเปิดเปิด ไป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 เปิด ไปไม่ได้อ๋อเดี๋ยวไม่ใช่ดี เอาดีโอเคโอเคโอ้ยโอ้โหเดี๋ยวปิดเลยนะ แย่ละอ้า อ้า อ้า อ้าตายตายเออ หล่นเดี๋ยวโอ้ยไปไปเร็วเร็วอย่ากินเนื้อก็ไปหาเนื้อกินดิ ไปหาเนื้อกินเดี๋ยวยุ่งกันเลยกับเนื้อผม อืมเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ ทันเหรอเปิดทันเหรอเอาจริงผมถามจริงเปิดทันเหรอเปิดทันเหรอ รออะไรเลย เมื่อกี้ยังไม่ทันเลยเออ อ้า เออ เป็นไงบ้างครับ มือเปียกแล้วครับตอนนี้ น้องมีเปิดปิดประตูถ่วงเวลาได้ไหม เออถ่วงมารุดได้นะอ๋อเหรอ อืม ปิดประตูถ่วงเวลาได้ด้วยเหรอ อืม สอง สาม อืม ทางนี้ได้ไหม ไม่ได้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 ทางนี้ก็ไม่ได้ อืม มีทางขึ้นไหมโอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไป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  เออทางไหนทางนี้ไหมถูกไหมไม่รู้ไปก่อนวิ่งก่อน ไอ้ลูกตืดตืด ขอบคุณคุณเติ้ลครับที่บอกว่าปิดประตูถ่วงได้ ผมก็ว่ามันจะหนีทันได้ยังไงอ่ะคือแบบมันมันมาเร็วมากอ่ะมันปิดประตูถ่วงได้อ่ะ เดี๋ยวอะไรอีกมีอีกเหรอ โอ้โอ้โหยังไม่หมดอีกเหรอ ยังไม่หมดอีกเหรอ อ้า เอ้าชิบหายละ โอ้ปิด เออ อ้า อ้า เออเออเออ เออ เออไปแล้ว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 อะไรอะไร ปิดปิดปิดเออ ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ไม่เห็น ฮึบเออ ว้าว ตกใจ โอ้ยตกใจหมดเลยคงจะเหนื่อยแน่ๆพักกันสักหน่อยดีกว่าดีไหมเพื่อน มาตินี่สักสองแก้ว มี มาตินี่ด้วย หนักกว่าที่เห็นนะเนี่ยลดน้ำหนักสักหน่อยไหมคงไม่ตายหรอกมั้งโอเคเอาละ จะเอาผมไปไหนเนี่ย ก็กระจิกกระใจผมไม่มีไม่มี ไม่มีกระจิกกระใจอ่านซับเลยตอนนี้ เอ้ยออกไม่ได้ และแกก็คุมมันไม่ได้ เขาจะตามล่าแกและฆ่าแก เขากำลังมา เทแก โอ้ยเดี๋ยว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  อืมไปแล้ว โอ้โหหางตัด